เห็นด้วยไหมกับการฮั้วเลือกสว ถ้าตอบว่าเห็นด้วยเลิกคุย ถ้าบอกเออไม่ติดพอเลิกคุย แยกย้ายเนาะคือถ้าเขาเอาด้วยกับเรื่องที่มันส่อทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้ก็เลิกคุยแต่ถ้าบอกว่าเออก็ไม่เห็นด้วยนะค่อยคุยกันต่อรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องฮั้วสว เพราะสวสามารถที่จะเลือกองค์กรอิสระได้การฮั้วสวเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าการการันตีว่าคุณถ้าคุณควบคุมเสียงสวได้คุณสามารถที่จะเข้าไปควบคุมเลือกคนของตัวเองเนี่ยเป็นองค์กรอิสระได้ก็สั่งสวไปสิไปเลือกนาย เอ บี ซี ให้ไปเป็นกกตเลือกนายกนายขอนายคอให้ไปเป็นศาลรัฐธรรมนูญเลือกนายหนึ่งนายสองนายสามให้ไปเป็นปปช แล้วพอเลือกคนของตัวเองไปเป็นองค์กรอิสระได้แล้วยังไงต่อก็สั่งสิให้ซ้ายหันขวาหันอยากจะยุบพรรคไหนนะคะอยากจะเอาคดีเล่นงานพรรคไหนก็สั่งได้เลยพรรคตัวเองก็ทำเป็นไม่เห็นยืดคดีไป ถ้าท่านไม่อยากเห็นสังคมไทยเป็นแบบนี้ถ้าท่านไม่อยากเห็นกติกา แบบนี้ถ้าท่านไม่อยากเห็นองค์กรอิสระที่สั่งซ้ายหันขวาหันได้ เราต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ที่เขาฮั้วสวกันเพราะเขาอยากได้องค์กรอิสระ นี่มันเป็นแบบนี้ ถามกลับไปเลยว่าเห็นด้วยไหมกับการฮั้วสวแล้วอธิบายให้เขาฟัง ถ้าเป็นขนาดนี้แล้วยังบอกเออไม่เป็นไรก็เลิกคุยจบก็ให้เขาฮั้วสวกันต่อไปแล้วเราก็อยู่ในสังคมที่มันเฮงซวยห่วยแตกกติกาที่มันไม่เป็นธรรมแบบนี้แต่ถ้าเราอยากเห็นกติกาที่มันเป็นธรรมอยากเห็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลอย่างตรงไปตรงมาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนท่านต้องการเห็นชอบในใบรัฐธรรมนูญ นี่ไม่ใช่ว่าท่านสนับสนุนสีส้มสีแดงสีชมพูสีเขียวแต่เราอยากเห็นกติกาในสังคมที่เป็นธรรมเราอยากได้สังคมที่เป็นธรรมหมุดหมายแรกในการอยู่ร่วมกันของสังคมนี้คือรัฐธรรมนูญดังนั้นไปกาเห็นชอบให้แก้ไขรัฐธรรมนูญอธิบายกันอย่างใจเย็นอธิบายกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆอธิบายแน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะมันมีจริงๆคนที่เสพ fake news มากจนมากจนคือเขาอยู่ใน ecosystem แบบนั้น ซึ่งเราต้องอาศัยพลังแรงใจของทุกคนจริงๆเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าท่านสนับสนุนพรรคประชาชนหรือไม่ถ้าท่านอยากเห็นสังคมที่เป็นธรรมกติกาการอยู่ร่วมกันของสังคมนี้ที่เป็นธรรมเราต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญเห็นด้วยไหมกับการฮั้วเลือกสว ถ้าตอบว่าเห็นด้วยเลิกคุย ถ้าบอกเออไม่ติดพอเลิกคุย แยกย้ายเนาะคือถ้าเขาเอาด้วยกับเรื่องที่มันส่อทุจริตคอร์รัปชันแบบนี้ก็เลิกคุยแต่ถ้าบอกว่าเออก็ไม่เห็นด้วยนะค่อยคุยกันต่อรู้ไหมว่าทำไมเขาต้องฮั้วสว เพราะสวสามารถที่จะเลือกองค์กรอิสระได้ การฮั้วสวเนี่ยมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าการการันตีว่า คุณถ้าคุณควบคุมเสียงสวได้ คุณสามารถที่จะเข้าไปควบคุม เลือกคนของตัวเองเนี่ยเป็นองค์กรอิสระได้ ก็สั่งสวไปสิไปเลือกนาย เอ บี ซี ให้ไปเป็นกกตเลือกนายกนายขอนายคอให้ไปเป็นศาลรัฐธรรมนูญ เลือกนายหนึ่งนายสองนายสามให้ไปเป็นปปช แล้วพอเลือกคนของตัวเองไปเป็นองค์กรอิสระได้แล้วยังไงต่อ ก็สั่งสิให้ซ้ายหันขวาหัน อยากจะยุบพรรคไหนนะคะ อยากจะเอาคดีเล่นงานพรรคไหนก็สั่งได้เลยพรรคตัวเองก็ทำเป็นไม่เห็นยืดคดีไป ถ้าท่านไม่อยากเห็นสังคมไทยเป็นแบบนี้ ถ้าท่านไม่อยากเห็นกติกา แบบนี้ ถ้าท่านไม่อยากเห็นองค์กรอิสระที่สั่งซ้ายหันขวาหันได้ เราต้องแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่เขาฮั้วสวกันเพราะเขาอยากได้องค์กรอิสระ นี่มันเป็นแบบนี้ ถามกลับไปเลยว่าเห็นด้วยไหมกับการฮั้วสวแล้วอธิบายให้เขาฟัง ถ้าเป็นขนาดนี้แล้วยังบอกเออไม่เป็นไรก็เลิกคุยจบก็ให้เขาฮั้วสวกันต่อไปแล้วเราก็อยู่ในสังคมที่มันเฮงซวยห่วยแตกกติกาที่มันไม่เป็นธรรมแบบนี้ แต่ถ้าเราอยากเห็นกติกาที่มันเป็นธรรม อยากเห็นองค์กรอิสระที่ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลอย่างตรงไปตรงมาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านต้องการเห็นชอบในใบรัฐธรรมนูญ นี่ไม่ใช่ว่าท่านสนับสนุนสีส้ม สีแดง สีชมพู สีเขียว แต่เราอยากเห็นกติกาในสังคมที่เป็นธรรม เราอยากได้สังคมที่เป็นธรรม หมุดหมายแรกในการอยู่ร่วมกันของสังคมนี้ คือรัฐธรรมนูญ ดังนั้นไปกาเห็นชอบให้แก้ไขรัฐธรรมนูญ อธิบายกันอย่างใจเย็น อธิบายกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยค่อยๆอธิบาย แน่นอนว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะ มันมีจริงๆคนที่เสพ fake news มากจนมากจนคือเขาอยู่ใน ecosystem แบบนั้น ซึ่งเราต้องอาศัยพลังแรงใจของทุกคนจริงๆ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับว่าท่านสนับสนุนพรรคประชาชนหรือไม่ ถ้าท่านอยากเห็นสังคมที่เป็นธรรม กติกาการอยู่ร่วมกันของสังคมนี้ที่เป็นธรรม